แตนซาลอน
โอ้บอกคะ
เคลือบย้อมตัดบอก
ทั้งยองทั้งไห้กัน
เดี๋ยวดีมือ
เอาเกิดอะไรขึ้น
เอาแล้วสามหนุ่มสาม
หนีบมือหนีบมือเพิ่นว่า
หนีบมือ
โอ้ หนีบมือกันแล้วนะคะ ตอนนี้
อ๋อมันจะสองแผ่นพอดีเนาะเต็มหน้า
หลบรถเลยพี่น้องพี่ต้นเข้ามา
นี่มากครับ
เอาเด้อลุงบอกให้ลบออกมาเด้อ
เอาเจ้านี้
ตัวนั้นแหละหน้าป้าอันนี้
แม่
ตัวนี้
แม่มา
กำลัง
รถจะมานะคะ
โอเคค่ะ
นี่นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก็จะเอาอีกนะคะเป็น
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนซัมดี้นะคะ
สองก็ยังไม่พออีก
ฝาก TP Coffee TP Skin ด้วยนะคะ
อันนี้ผมฝากกล้องด้วยนะ
ฝากไว้ด้วย
เออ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  ฝากอยู่นี่ละ
เอาไปไว้บนรถให้หน่อย
ไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็วผมเอามือออกไม่ทัน
อืม
เดี๋ยว
เปลี่ยนออกเลยไหม
แหมเราไม่แรงมันจะอยู่ได้แล้วต้องทำ
ลุงเผย
ต้องเหยียบไว้
ระวังนะข้างหลัง
เดี๋ยว
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปทางของผู้หญิง
ยกอีกนิดนึง
ตันไปไวมากเอามือออกไม่ทัน
นะ
ตอนนี้กับตันดัมซิ่งกำลังปูไวเมดนะ FC
นี่แอนแฟมิลี่กำลังปูไว้เมดด้วยนะ
เกียรติสอนโดยมี
ปูไว้เมนนะคะ ตอนนี้
เป็นคนตัดให้ครับ
สอง
อันนี้เราตัด
สอง
พีอาร์เก่งพีอาร์เก่ง
บอยเนาะ
รอบแล้วก็ยังไม่พอ
ฝั่งนี้ไม่ต้องใส่ใช่ไหมครับ
มันคู่ไปดีดลุงกับไอจิโกนะ
แล้วมันดีดตาด้วย
เดี๋ยวเอาไป อันนี้ระวังนะครับ
อันนี้ปูได้อีกหลายหลังก่อน
โอ้ยใช่บ้านหลังต่อไปกับตันแน่นอน
ถ้าเป็นผมผมปูสี่ชั้นเลย
เกินแล้ว
ตันเล็กก็เบิ่งได้เลยนี่
พับใส่เลยไหมพับงองอนี่
ทางมือ
งอไป
โอ้เหลือเยอะเลยนะบางนี้ได้อีก3ล็อก
ก็ของพี่แอนด้วยนะนี่นะ พี่แอนกับลุงจิมคนละครึ่งนะเนี่ย
คนละครึ่งคนละครึ่ง
พี่แอนกับลุงจิมคนละครึ่ง
ไวเมดน่าจะปูได้3ล็อกเนาะดูจาก
ร้อยเพราะว่าเท่าไหร่100 เมตรหรือ50 เมตร
ก็ขอบคุณป้านี่นะที่ช่วยถือกล้องให้เนาะ
มันจะเหลือเยอะ
อุ้ยงานล้างมือเดียว
ก็
งานเหลืออีกเยอะ
แล้วข้างโน้นมันไม่ถึงแล้วพอแล้วบอก
พี่เน่งรับเซ้งต่อนะครับ
เดี๋ยวเอาใช้ต่อก็ได้
ครับผม
ซื้อต่อไหมครับ ซื้อต่อใช่ไหม
ไม่
เฉยๆนะพี่
ขอดิ
1,600ใช่ไหมวันนี้
ช่องใหญ่มีความคิดนี้เลยช่องใหญ่
อันนี้ก็วาง วันนี้ลุงจิมเลี้ยงโรตีนะ FC ทุกคน
แต่ที่ช่องใหญ่จะบอก ถ้าเกิดไม่พอผมซื้อให้ ผมซื้อเพิ่มให้ก็ได้
พี่เน่งจัดให้นะ
ไปดีกว่า
นี่ค่ะวางวายเมดเรียบร้อยแล้วนะคะคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP
เรียบร้อยแล้ว
Skin นะคะ
รอปูนเนาะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ระวัง
รองเท้าอยู่ในรถนู่นแหละ
สวัสดีค่ะ